สวัสดีค่ะทุกคนกงสีฟ้าไฉนะคะ วันนี้นะคะเป็น Chinese New Year Eve นะคะของสิงคโปร์นะคะ ตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวคิดว่าจะมาเดินเลือกซื้ออาหารนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมีกินข้าวกับเพื่อนที่บ้านนะคะ ก็เลยแวะมาซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวจูนพาเดินชมรอบๆ แล้วกันว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เป็นยังไงนะคะ
春风它吻上了我的脸，告诉。
เอาอันไหนดีอะเดี๋ยวอันนี้นะคะซื้อไปทำยูเชง
อันเนี้ย
เอาสไลด์ไปเลยไหมอะ
แต่อันนี้ถูกกว่าเยอะเลยนะราคาเท่ากันแต่ได้แบบ100
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
กรัมแต่อันนี้แค่72
โอเค
ให้มีสไลด์ก็ได้
อันนี้โซนเนื้อหมู แต่เราซื้อไปแล้วอะเราจะซื้ออีกเหรอ อุ้ยหอยหอยหอยคว่ำน้ำหวานคะวันนี้เราทำอะไรกินนะ
ทำ steamboat
แล้วเราดูอะไร
ปูอัด โง่
เรามาเลือกซอสกันนะคะ
ไม่ใช่ก็ใส่นี่นี่ไงเธอ
7.9 7.8 เหรียญ
แต่ต้องทำแบบเค็มเลยนะ
ก็ใส่น้ำเข้าไปดิ เอาก่อน
อ่ะ อันนี้ละกัน
อันนี้เป็นตัวยืนไปดูไหตีเหลาก่อน
อ่ะ ไม่เอาอีกเปลี่ยนอีก
ไม่รู้อ่ะ เป็นชง
นี่เราจะซื้ออะไร เราเดินแรนดอมมาก
ไม่ได้แรนดอมหาไอ้ไหตีเหลาอยู่ไง
นี่เป็นซุปของไหตีเหลา
เอาจืดหรือหม่าล่าอ่ะให้เลือก
เอาจืดดิ
ไม่รู้อ่ะจะเอาหรือเปล่าวะ
อันนี้เป็นน้ำซุปอารมณ์ญี่ปุ่นปะนี่ไงแต่นี้มันมีเขียนอยู่ว่า3 ถึง 4 คน เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะได้หลายน้ำไงสมมติว่าหม้อแรกน้ำนี้หม้อที่สองน้ำนี้รับผิดชอบร่วมกันไม่อร่อยก็ต้องกินไป
อืม
ไหนขอดูหน่อยสิคอมบูชา Passion Fruit and Lime น่ากินมาก 4.9 เหรียญ ขอลองสักขวดได้ไหม ไป good to go แล้วค่ะ
ไม่
อะไรอ่ะ
ยัน
อ๋อ ยานยาน
นี่เอาไปทำไม
ใช้เองอันนี้ใช้
ใช้เองไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่รักโลกอีก
เอง
ยานอะไรเอ่ยยาน
ยานตกแต่ง
ไอ้ใหม่อยากโดนยาน
<laughs>
ยันแก
ต้องมี decoration
โอเคของกินพร้อมนะคะ อุปกรณ์กินพร้อม แต่ว่าเราขาดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ decoration
นี่ไงเนี่ยขโมยไปดิ
เดี๋ยวขอแอบไปดูนิดนึงว่ามีอะไรมา decorate ไหม
เข้าผนัง
ขอแบบว่าซื้ออะไรนิดนึง
มินิมอลมินิมอล
เอออันนี้มั้ง อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันก็แปลดีหมดเลยมันไม่ได้แปลแบบแย่หรอก
มีบอกไหมมีบอกไหม
แล้วอย่างนี้ยังไง แปะไว้ตรงนี้เหรอ แปะไว้ตรงผนังบ้าน
แต่ไว้ตรงกลางผนังเอออันเดียว
มันแปะได้ไหมมันเป็นกาวเลย
กี่บาทกี่บาทเออ
2.5 double side tape inside เอาไหม
เออ เอออันนั้นแหละ
น่ะจัดไปสวยดี
อ่ะ จบ
มา
เออจบอันเดียวพอ
หนึ่งแผ่น
มา
กี่บาทคะ เอ้าอ่านไม่ดูราคาเลย
ไม่แพงไม่แพง60 กว่าบาท
60 กว่าเหรียญ
ประมาณ1,200
โอเค แต่ว่าไม่รวมเนื้อสัตว์ที่เราซื้อมาแล้วไง โอเค ซื้อข้าวเสร็จแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า Grab
หรือว่ารถเมล์เราไปลง
Grab
เพราะว่าต้องแวะซื้อน้ำจิ้มอยู่ดี
โอ้ยขี้เกียจต่อรถอ่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
มือ
เชฟใหม่ทำอะไรคะ
แซลมอนกุหลาบ
แซลมอนกุหลาบ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปใส่ในยูเชง สวยงามมากเลยค่ะ
ส่งเราไปมาสเตอร์เชฟสิงคโปร์
มาสเตอร์เชฟสิงคโปร์ทำด้วยอะไรโลโบ
สิงคโปร์
อันนี้นะคะยูเชง
Item rack
เอ๊ะ ที่ไทยมันมีป่ะยูเชง
ไม่มีไม่มี
ไม่เคยทำเนาะ อันนี้ก็คือเป็นวัฒนธรรมของสิงคโปร์นะคะ Chinese New Year เขาก็จะทำกันเหมือนแบบว่าเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
อันนี้คือเหนียนเหนียนโยหยี
ไอ้เหี้ย
อะไรแปลด้วยเหนียนเหนียนโยรุย
แปลด้วย Abundance throughout the year อันนี้คือต้าจีต้าลี่ Good luck and smooth sailing
อ่า
เจ้าไช่จินเป่า
ชุนชุน
อี้เปิ่นว่านลี่ หงหยวนตังเถา ชิงชวนชังจู่
อยู่
อินอินหมานอือเถียนเถียนมี่มี่
ก็คือเราไม่รอแล้วนะคะ ใส่แล้วนะคะ
อ้าว
เย้ Happy New Year พวดอา
มือนะ
More salary สไปโตโต้
ให้กับไทย
Be healthy.
ตอนถ่ายมาก
มันก็ไม่เคยอร่อยเท่าไหร่อยู่แล้ว
มันก็ไม่เคย
<laughs>
春风它吻上了我的脸，告诉我现在是春天。谁说是春眠？
โอเคค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ เป็นChinese New Year Eve นะคะ ที่สิงคโปร์แบบง่ายๆ อยู่บ้านกันกับเพื่อนๆนะคะ ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้จูงไปเที่ยวที่ไหนพาไปดูอะไรก็บอกเว้นบอกมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้จุงด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ บ๊ายบายหน่อยเร็ว
告诉我现在是春天，虽然是春。